จะได้โทรศัพท์ไอโฟนดูหนังที่ซีนีเพกเดินเที่ยวเล่นในเซ็นทรัลเวิลด์เดี๋ยวหรือว่าความรักยิ่งใหญ่กว่าเงินในกระเป๋า
ที่กูเซ็ง ไอ้เหี้ยเซ็งที่โดนกูโดนดีพีเลยไอ้เหี้ยโดนได้ไง
เบี้ยบาทในธนาคารเท่าไหร่
จัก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 
จะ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  ถ้าเงินไม่มีสักบาทจะ
แต่งกันไหม
กับชีวิตเธอเราหดเกินไปกับคนคนหนึ่ง
วู้วู้ ครับผมแหม สุดยอดครับนี่ก็เป็นบทกวีฮะหรือว่าเนื้อร้องครับผมจากอาตี๋เองฮะได้ทำการกลั่นมาอย่างดีครับ
เอาคุณรู้ไหมถ้าผม
ยังไง
intro เพลงหนึ่งมาคุณรู้ไหมว่าเพลงอะไร
รู้เลยแน่นอน
แต่ผมว่าคุณรู้แน่นอนอะ แต่
กรุณาฟังให้จบ
แต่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 
สวยขยี้ใจเฮ้ย ไม่ใช่สิ ผมรักเมืองไทยครับผม
ว่าเป๊ะนะ
ธรรมดา อ่ะอย่างงี้งั้นผมบอกพี่ไป ผมบอกเลยว่าพี่ต้องตอบได้ภายในไม่นาน
ไม่นาน
เอายัง
เอาละพร้อม
เอาฝรั่งหรือไทย
ได้หมด
ฝรั่งนะ
เฮ้ย ครับผมเดลาเดโซโดเนโมเลนโกเดนเกนเมเตเอโซเนมาคนเต็งกอยสมงเตโกเดงดงเก แกยูเดนจะปาเดปาเดแล้วก็เมโยอู
เอาเรื่องนะ
เป็นไง
เฮ้ยได้นะ
เป็นไง
งั้นมีอีกเพลงหนึ่ง เอายัง
เอาละพร้อม
ไทยก็ได้อังกฤษก็ได้ใช่ไหม
ได้หมด อินเดียก็ได้
อ่ะงั้นเอาเป็น อังกฤษก่อนแล้วกัน
Lie to the king no more. Gonna take my horse to the old town road and gonna lie to the king no more. I got the money in the bank.
โอ้โหลูกชิ้นเต็มปาก อะไรเนี่ย โอ้โหสุดยอดมากครับ เดาเท่านี้รู้เลยครับ โอ้ถือว่าเก่งนะเก่งนะ ขนาดผมใบ้ให้มันยากนั้นเนี่ยพี่ตีเขายังตอบได้ครับคุณผู้ชมครับ ใครมันจัดให้นักพากย์ให้อยู่ด้วยกันคู่นี้วะ
<laughs> เขาโหวตกันมาครับน้อง
กูจะรั่วเสียงม้าอย่างกับลูกชิ้นกำลังเดือดในหม้อเอ้าเฮ้ย
แป๊บนึงรอ
ครับ
ไป
ท็อปครับ
ไอ้บอลเลอร์บัก EP ได้ปะบอลเลอร์บัก EP ได้ปะ
ท็อปน้องพี่ไหมเนี่ย
ฮะ
ท็อปน้องพี่ไหมเนี่ย
ฮะ
เมื่อกี้ไงฮะเนี่ยคนที่ชื่อท็อปเนี่ยเขาบอกเนี่ยแถวนี้มีม้าด้วยเหรอ เขาบอกว่าจะลวกกับเสียงม้านึกว่าเสียงลูกชิ้นกำลังเดือดในหม้อ นี่ฮะโอ้โหแต่ว่าเรียวลีก็ยังผ่านมาได้ครับ โดนทางด้านของก้าวสตาร์บอยครับผม ลากกันมายาวๆครับมีโดนอยู่ในห่อจากเรียวลีห่อให้ครับ อย่างงี้ พี่ตีสามเต้ากับเราสามคน
ครับผม มีอะไร
สักหนึ่งบทเพลง
ทำไม ไม่ถึง
ผมตั้งคำถามให้พี่ตีสองคำถามพี่ตีตอบถูกหมดเหลือผมอีกหนึ่งเพลง
ได้ แป๊บนึงนะผมนึกก่อน แต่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 
ไก่ขันตอนเช้า
ใช่ใช่ โอ้เสียใจว่ะ เราไม่ได้เฉย ดูดู
ดู
เจอแล้วทางร้านหรูร้านหรู
ทำไมถึงทำกับเว้าได้
ปูนเพชรตึกเพชร
ผมพลาดได้ไงอ่ะผมลืม
เห็นว่าคุณดูบอกยากตรงไหนบอกไม่ได้ ไม่ใช่เซียนเพลงละ
แต่ผม รู้เลยว่าพี่ตอบผมไม่ได้ที่ การที่จะให้คนตอบได้นั่นแปลว่าต้องใบโหดแปลว่าเมื่อกี้ผมใบโหด พี่ตอบได้ รอบนี้ผมจะใบให้ยากกว่าเดิม
เอา
ยังฮะ
จะอุ้มอีกอ่ะครับผม
เป็นหยองได้อุ้มนะเอาแล้วนะ
ครับผม
น่าจริงละ
น่าจะไม่
ผมรู้อ่ะรู้แต่ผมร้องไม่เป็น
ไม่ออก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 
อ่ะเป็นไร
ผมร้องไม่เป็นแต่ผมรู้
ไม่รู้หรอก
มึงมึนเหรอมึงมึนเหรอมึงมึนเหรอ
ไอ้มึงดิมึงดิเฮียรอดิรอดิเฮียแก
เฮ้ยกูจับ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 
แล้วโดดมา
ใครจ่ายบ้าง
มึงจะไปไหน
ใครจ่ายบ้างกลางนะกลางนะกลางนะ
กลางนะเขต
ตำรวจมาช่วยด้วยครับ
เป็นบงซากุระ
ตำรวจมาช่วยด้วยครับไอ้เหี้ย
ไอ้เชี่ยมึงจะไปไหนมึงจะไปไหน
อาเขต
มึงจะไปไหน
ไปไหน
อะไรอยากได้โดดมา
อย่าไปไหนตายไอ้เหี้ย
กูจะไปปักกูจะพุ่งเข้าไปปัก
มันเข้ามาจุ่มมันเข้ามาจุ่มเพื่อน
มันเข้ามาจุ่ม
พี่ถือไฟใหญ่แล้วเขาอยู่เกิน20-30 คน
ไม่ถึงครับไม่ถึงแบบนี้ไม่ถึง
ครับ
ไม่ถึงครับ
ถึง
ไม่ถึง
ถึง
คนดูว่าถึงไหมครับ
ถึงหนึ่ง
ถ้าคุณผู้ชมคิดว่าไม่ถึง20คือไม่ถึงเพราะดูภาพรวมตรงนี้เนี่ยเห็นไหมไม่ถึง10ฮะ
ถึงหนึ่งตีตำรวจดิตีตำรวจเลย
ตีตำรวจ
ไม่ถึงแน่นอน
ถึงหนึ่ง
ไปตีตำรวจให้ไม้อยู่คนเดียวที่เหลือไปตีตำรวจ
ยังไงก็ไม่ถึง
ถึง
หาไม้มาตีตำรวจมันตายเหรอ
เย็นๆครับแชทฮะใจเย็นนะ
ยังไม้ยังไม่ตายนี่ กูโดนจับกูโดนจับกูต้องทำยังไงอะ
แล้วไม่มีจับภาพของ LK บ้างเลยเหรอครับเนี่ยอ๋อเขาโดนอุ้มอยู่เนาะ
โดนอุ้มเยอะโดนอุ้มเยอะ
เจออย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าเสียใจพ่อครับแม่
กูโดนจับทำไมอะ
ลูกแล้วลูกทำไม่ดี
เพลงอะไร
ว่าขอโทษทีเอเอไม่เคยฟังเลย
ไม่เคยฟัง ผมเคยฟังแต่พวกที่แบบว่า ถ้าเอางี้นะ
ไม่บอกไม่ทันเลยเฮีย
ผมบอกเลยว่าไม่พี่
ไม่
ไม่อะไรรู้ไหม
ไม่อะไร
ไม่เป็นไรเมื่อเกิดมาอย่างนี้เมื่อมีเท่าที่มี จะทำมันไม่ดีทั้งที่หัวใจยังมี สู้เพื่อคนที่รักโดนไล่มาหนึ่งคัน ยังไงครับพี่น้องจังหวะนี้โดนไล่
อยู่จบแคบบอสจะวนไปที่เดิมที่เดิมจบแคบบอสจบแคบบอส
นี่ครับฮารุยังไงฮะโอเวอร์เหมือนจะเป็นคนขับเองด้วยครับคุณผู้ชมครับ
จบแคบบอสวนจบแคบบอสอยู่เกตกูวนจบแคบบอสอยู่ ยังวนอยู่ยังวนอยู่
นี่ฮะยังไงฮะโดนเข้าหลังมาแบบนี้
เอาไฟใหญ่แล้วครับไฟใหญ่แล้วฮะ
เพื่อนเนี่ยเพื่อนเราโดนตำรวจอยู่ในวงเนี่ย
โอเค
เดี๋ยวนะพี่
จบแล้วจบแล้วจบแล้ว
เดี๋ยวนะ
ไฟใหญ่กันแล้ว อะไร
ไม่ใช่ไฟใหญ่ไม่ใช่ไฟใหญ่
ไฟใหญ่กันแล้วนะ
เดี๋ยวแป๊บนึงวงฮาคิตั้งแต่ตำรวจอยู่ในวง
มึงไม่สนใจตรงนี้รู้ตรงนี้
ทำอะไร
ไม่ก็เขาไฟใหญ่แล้วน้องว่าวน้องว่าวอย่าเพิ่งเปลี่ยนเรื่อง
ยังไม่ได้ไฟใหญ่เลยไม่มีไฟใหญ่เลย
ไฟใหญ่กับใครเราไม่ได้บอกแต่เนี่ยไฟใหญ่แล้วแน่นอน
ไม่ใช่ไฟใหญ่
20ตำรวจก็20กว่า
ที่ไฟมัน
ไม่ใช่ไฟใหญ่คือต้อง LK 20ไลลัก 20
น้องบอกไม่ได้เขียนปลอเลย
อ๋อไม่มีปลอโอ้โหโคตรเหลี่ยมครับ
ไม่มีครับไม่ได้เหลี่ยมฮะ
อ่ะคุณผู้ชมครับดูพี่เตี๋ยเหลี่ยมไหม
เขาไฟใหญ่กันนะไฟใหญ่กันนะ
นี่ฮะกลางอาณาเขต
เฮ้ยไม่ออกเหรอตำรวจไม่เอาเฮ้ยตำรวจเฮ้ยตำรวจเฮ้ย
นี่ฮะกลางอาณาเขตแล้วตำรวจต้อง
เฮ้ยตำรวจฮาคิเนี่ยออก
ห้ามเข้าครับ
เฮ้ย EMP มันกี่นาทีหมดวะ
เอายังไงเนี่ยผู้ชมเขาถามเนี่ยว่าเต่าตัวเหลี่ยมมียังไงเนี่ย
เต่าตัว
เต่าตัวเหลี่ยมเนี่ย
เดี๋ยวได้อะผมไม่ได้ตีมนะ
ไม่เมื่อกี้มันออกไม่ได้ตรง
ไม่แล้วยังไงโชว์ได้ไหมเนี่ยโชว์ฝีมือได้ไหมเนี่ย
แบ็คด้วย
โชว์อะไร
โชว์10 ทีเนี่ย
มันยังไม่จบเลย20 นาทีน้องวาว
มันไม่มีไฟแล้วครับพี่ต้องยอมรับชะตากรรมแล้ว
ทางเยอะ
ไม่มีไฟแล้ว
รู้ได้ยังไง
ผมรู้ อ่ะผู้ชมครับผมถามเลยครับ 3,000 คน 3,000 ท่าน ทุกท่านที่ว่าจะมีไฟใหญ่ให้ได้เห็นอยู่ไหม ไม่มี นี่ฮะเขา ฮะ
เกตอยู่ไหนวะเกต
ไปบุกแล้วกลางเอกแล้วกลางเอก
อ่ะงั้นผมถามเลยครับอยากเห็นใครโดนใครอยากเห็นตีสามเต้าโดนวิดพื้น10 ทีพิมพ์ตีโดน นะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากเห็นผมโดน
ไม่คือ
ให้พิมพ์
กูอยากรู้ไอ EP ตรงเนี้ย
ว่าวโดน
ไอเบรกเอาแรกตรงเนี้ยตรงที่พี่โน่อยู่เนี่ย
มันไม่เกี่ยวว่าใครโดนไม่โดนมันอยู่ที่ว่าเขาจะไฟไม่ไฟ
เขาไม่ได้ไฟ
เพราะว่ามัน
ไฟเอาไฟ
แรกเราเราเซ็ตเราวาง
ไฟ
EP แรกแล้วเซ็ตตรงนี้ถูกไหมแต่กลายว่า
มันวางแล้วไอ้คอมมันมาเชคีมัน ไม่ห่อแล้วเราก็ไปสภาก็ได้มันจบแล้ว
กลับสภาเลยสภา
อ้าวอ้าวอ้าว
ยังเขาหลอกกลับอาจจะไปเจอไง
รถไม่รถมากูได้มากูได้ไปสภามากู
เอ็ดโยนมันลิงก์ไม่ได้เอ็ดโยน
เฮ้ยขอบคุณนะที่ซ่อมรถให้อ่ะ
อาตีครับ นี่คือจุดจบของเจ้าครับ
ยัง ก็เวลายังนับอยู่
พี่ตีเขาจะไปสภากันแล้ว
แล้วไงฮะเวลายังนับอยู่ปะ
แต่เขาไม่ได้ตีแล้วไงเพราะว่าเขาไปสภาหมดแล้วไงพี่
แล้วไงอะครับเวลามันยังอยู่ถ้าเวลาข้างซ้ายหายค่อยว่ากันอะ
พี่อยู่ไหนพี่อุ้ย
เห็นไหม
ตอนนี้คุณผู้ชมน่ะเขาบอกเขารู้แล้วตอนนี้เขาอ่านเกมเขาอ่านขาด นี่ไงนี่ไงนี่ไง เอาฮะเอาครับ ตีสามเต้ากับเราสามคน ATK เขามารอแล้วฮะ โอ้โห
ก็เวลายังอยู่
ฮะ
ก็เวลายังอยู่ เขาอาจจะคุยจบก็จริงแต่ว่าอาจจะออกมาไฟใหญ่กันก็ได้ใครจะรู้ ถ้าเวลายังอยู่น้องบ่าวพูดเองว่าให้จนกว่าเวลาจะหมด สิ้นสุดกิจกรรม 01:15 นี่ 01:04 นาที
ที่นี่กันเหมือนกันแล้ว
ยังเหลือเวลานะครับ
LK เขาก็มารอนี่กันเหมือนกันแล้ว LK เขามารอนี่แล้วนะไม่ LK เขามารอนี่แล้วมึงก็มากันเลย
เหลี่ยมก็คือเหลี่ยม
สี่เหลี่ยมก็มีสี่ด้าน ให้คนหน้าด้านเข้าไปหน้าเหลี่ยม เคยฟังเพลงนี้ปะ อ๋อ
อะไรโม
น้องว่าวเคยฟังเพลงนี้ไหม อ่ะแล้วมาเปลี่ยนจอฮะเนี่ย รอเขาคุยกันเสร็จทีเดียวฮะเดี๋ยวเราจะประกาศนะครับผม
แบ็คแหบได้ไง
บอกหลับอีกแล้วอะไรเนี่ย
เอาโทษทีกูเมกะโฟน
ก็มันเหลืออีก16 นาทีอะเอาก็รอให้เวลาหมดสิเผื่อเขาเดินออกไปนอกสภาแล้วเขาไฟกันเอาก็ถือว่าเป็นไฟใหญ่ถูกต้องปะ พี่ผิดอะไรดิ
จริงๆนะพวกมึงเล่นโคตรดีจริงๆนะ มึงแบบว่า ฟังทุกอย่างเลยมึงเล่นตามที่เราอยากจะเล่น
<laughs> รอฟังเขาคุยก่อนครับว่าวเดี๋ยวพี่วิทย์ให้อยู่แล้ว
ได้ยินอย่างนี้ผมก็ดีใจ
เออ
เอาละเอาละโถ่เอ้ย แหมผมก็อยู่ตลอด
ไม่ได้ยากอะไรเลย
มาครับมา
ครับมาเชิญทั้งสองฝ่ายหน้าสภาได้เลยครับ
กูออกวอนะเดี๋ยวรีบมา
มันกดเคลียร์ยังไงอาหารติดมึงอะ
ถามเพื่อนดิ
ตมคำเดียวสั้นๆตมเลย
ผมอยากฟังตอนจบอ่ะงั้นผมรอจบกันแล้วกัน
O P S
พี่นโมบัตรประกันอ่ะ
P อะไรนะ P R O
เออบัตรประกันพี่หายเหมือนกันปะ
เอาตรงนี้ก่อนก็ได้
เออแล้วก็อะไรต่อ
น้ำโมเริ่มเลยก็ได้ครับ
บ้านเราดิเพื่อน
นะครับขอเชิญตัวแทนทั้งสองฝ่ายข้างหน้าหน่อยครับกล่าวอะไรสักเล็กน้อย
เดี๋ยวลายลักษณ์เป็นวันนี้มาเยือนหน่อยนะพูดก่อนก็ได้ครับ
ครับผม
พูดได้เลยครับนายกสภา
พูดเลยครับพูดเลยครับ
ครับวันนี้ก็ลายลักษณ์ก็ขอบคุณ LK มากนะครับที่สอนอะไรลักษณ์หลายอย่างแล้วก็สนุกมากๆครับอะไรที่พูดจาล่วงเกินไปทั้งฝั่งลายลักษณ์หรือว่าอะไรที่พูดไม่ดีไปต้องขออภัยครับทุกอย่างเป็นแค่ลมในเกมไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดอะไรกันเลยจริงๆครับผมขอโทษด้วยครับผมแล้วก็ขอบคุณมากครับสนุกมากๆครับผม
ขอบคุณครับ
ทำไมให้พี่ไอ้พูดดิ
ครับทาง LK ก็ขอบคุณมากครับแล้วก็สุดยอดจริงๆครับสมควรที่จะเป็นแชมป์นะครับไรลักษณ์ สมที่จะเป็นที่หนึ่งนะครับแล้วก็ยินดีด้วยนะครับที่ได้แชมป์ แล้วก็ ถ้าเกิดมีซีซั่นหน้าก็ ไว้เจอกันอีกครับอาจจะได้เจอกันอีกแล้วก็ ขอโทษทุกอย่างที่ทำอะไรไม่ดีไปหรือทำอะไรให้ไม่พอใจทุกอย่างไม่ว่าจะด้วยคำพูดหรือการกระทำอะไรต่างๆนะครับขอโทษทางไรลักษณ์ทาง LK ทุกคน ขอโทษ จากใจจริงครับทุกคนขอโทษเขาด้วย
ขอโทษครับผม
เอาละฮะนี่แหละฮะสปิริตน้ำใจนักกีฬาฮะรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยฮะท่านผู้ชมทุกท่านนะก็พิมพ์ GG ฮะเพื่อเป็นการ GGWP ฮะเป็นการ ร่วมแสดงความยินดีนะฮะ กับแชมป์ ในรายการ All Star Arena
ครับผม
ในรอบ Grand Final นั่นก็คือ
ทำ
ทำ
Was All Star Arena The Champion ซีซั่นที่1 2024 รางวัลผู้ชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่ทีม สตาร์ทาวไร รา
โอ้โหด้วยนะครับผม นี่ฮะ นี่คือโฉมหน้าทีมที่ได้รับรางวัลนะ The Champion
ไว้รักครับผม นี่คือแชมป์ ครับ ผู้ที่ไม่เคยแพ้กันแพ้ใครมาเลยฮะในรายการแข่งนี้ฮะ
ที่เอาจากพลามันคงว่ากันกูเตรียมจะข้ามมันทางลาดชันและไม่มีคำว่าอ้างต้องกูสร้างมันลุยให้ตายกันไปข้างจนกูล่างพังถ้าเพื่อนกูเจ็บพวกมึงต้องจบน้ำมันเป็นเหตุที่มึงต้องหลบพันทางกูเก็บมึงต้องสบต้องกูเด็ดมึงทั้งหมดแล้วมึงยังหวังจะกำหนดไอ้พลาดเลยทำมาตลอดกูทำกันมาก่อนนะครับแล้วก็เชื่อไปกับเพื่อนที่ support พวกมึงอย่าสเปซสปายอย่ามาเช็คระดับ ของพวกกูมันสปอร์ตผลงานที่มีมันจะบอกว่าใครมันกระจอกถ้ามึงไม่ใช่เพื่อนมันจะเป็นต้องมากอดบัลลังก์ของพวกกูมันยังว่างสมระดับมึงอย่าห้ามเพราะเป็นได้แค่กระสอบไอ้สัสพวกกูไร้รักสู้กันมามากกว่าที่ไฟนับมีแต่ภาพของพวกกูคือที่สุดไม่ต้องมาพิสูจน์อะไรให้มากมายละกูจะลุยไปจนสุดสายคงยากที่ใครจะมาหยุดไหวและนี่คือเดิมพันครั้งสุดท้ายไม่ว่ายังไงต้องถึงจุดหมายไอ้สัส
กูจะเดินไปกับเพื่อนจะมาสู่ปลายทางเพราะก็เขาเป็นมิตรภาพที่บรรจุในคลังยังคงรันไปด้วยกันไม่ไปหลุดลายน้ำกูไม่สนใครก็ตามจะไม่ถูกใจกันมันคือเรื่องของพวกมึงของพวกกูกลมเกลียวเป็นครอบครัวและไม่ใช่ตัวคนเดียวกูไต่อันดับก็จะมาเหมือนบันไดจะกอดคอแล้วก็พากันไปถ้าพวกกู fair play และไม่ตีใครก่อนกูขอเตือนว่ามึงอย่าเพ่นพ่านเพราะถ้าเพื่อนกูเจ็บจะไม่มีใจอ่อนกูจัดให้ถ้ามึงอยากเล่นมากพวกกูรักกันเองไม่ต้องการใครกูปักกับว่าครอบครัวไม่ต้องการใจไม่มีใครที่จะหยุดมึงดูไฟที่กูจุดกูจะไปกันได้สุดไม่ว่าทางใดไม่ต้องใส่หน้ากากเข้ามาทำเชิงมองกูดูเอากูมีแต่คำเยินยอสุดสีดำกูจะนำคืนมาให้มันจำไว้ว่ามันจะไม่นานเกินรอไม่ว่าเจออะไรกูพัฒนาทุกอุปสรรคกูพัฒนาในพวกกูฟังแล้วก็จะจำไว้ซะต่อให้เป็นยังไงกูยังเชื่อและเพราะจะรู้มันเป็นกับเพื่อนที่ถูกเรื่องเพราะพวกกูคือไรลัก
ไอ้ยะโอ้โหตบมือฮะ
โอ้โห ตบมือเลยฮะ นี่เลยครับผมชมหน้า line up ทั้งหมด 40 คนนะครับ ที่ได้เป็นแชมเปี้ยนของ Star War All Star Arena ปี 2024 ซีซั่นที่ 1 ครับ โอ้โห สุดยอดจริง ๆ รูปสวยมาก นี่เป็นเหมือน background นี่เหมือนอะไร ราชสีห์ไหม
ใช่ครับ Presented by ฮะ I have CPU ด้วยฮะโอ้โห
ครับผม
ยินดีด้วยขอแสดงความยินดีด้วยนะกับไรลักษณ์นะฮะ
ครับ
โอ้โห แข็งจริง
สุด
ยอมรับเลยฮะ สุดยอดครับ
ไม่แพ้
ไม่มี
ทีมไหนเลย
ไม่มีข้อครหาอะไรใดๆทั้งสิ้นนะ โอ้โห สมน้ำสมเนื้อใส่สุดทุกแมตช์
ครับผม
เต็มที่ฮะกว่าจะฝ่าฟันกันมาถึงตรงนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะฮะ